กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อาตี๋ Gamer นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำครับวิธีการ ทำออร่านะครับของเกมให้มันดูไวแบบนี้นะครับผมแล้วก็รวมถึงความลื่นในการเล่นของตัวเกมนะฮะ วิธีของผมก็ง่ายๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไล่ตามลำดับให้ฟังนะครับแต่อื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเกม Ragnarok ล่าสุดเนี่ยเขามีการอัปเดตเอ่อให้ใช้การ์ดจอในการเล่นเกมได้แล้วนะครับผมซึ่งอันนี้บราโวมากๆนะครับ ต่อมาเลยก็ มาดูคำสั่งกันนะครับสำหรับการเปิดให้ออร่ามันไวนั่นก็คือ slash แล้วก็ skip นะครับผมแบบนี้ กดไปอันนี้คือเป็นเอ่อ frame rate ที่เกมวิ่งปกตินะ อ่าต่อมาเราจะตัด frame rate ออกนะครับเป็น frame skip ออกก็คือ slash skip นั่นเองมันก็จะไวแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโบให้ดูแบบไอ้นี่ก่อนดีกว่านะครับอันนี้จะเป็นแบบเปิดปกตินะครับ ก็จะมาให้ดูความไวนะครับผม ก็จะเห็นว่าตอนผมโบเนี่ยก็ไวระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่า Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็บวกกับโบไม่มีหลอดไล่นะฮะ แต่ก็จะเห็นเป็นรูปดาวชัดนะครับแบบนี้ ปุ๊บ อ่าเดี๋ยวผมจะกด slash skip ให้ดูนะครับเพื่อ ให้ frame rate ตรงนี้มันถูกตัดออกนะครับเฟรมต้องบอกเป็นเฟรมไม่ใช่ frame rate เป็นเฟรมของตัวเกมตัดออก เห็นไหมครับว่าตัว ตัวอ่ารูปดาวเนี่ยที่ปกติเราจะเห็นชัด แต่มันจะออกคล้ายๆเหมือนออกแบบเหลือเฟรมไม่กี่เฟรมนะครับเฟรมมันจะน้อยลง นะฮะ มันก็ดูแบบภาพอาจจะเป็นการหลอกตาก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าตัว damage เหมือนเดิมนะ อาจจะเป็นว่าผมตั้งค่าเฮิร์ตหน้าจอไว้สูงก็ได้นะครับผม อ่ะก่อนอื่นเลยเรามาดูกันเรื่องของการตั้งค่ากันก่อนนะครับผมอย่างแรกไปที่หน้าจอของเราแบบนี้คลิกขวานะครับผมไปที่ตั้งค่าการแสดงผลนะครับถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ลองหาดูนะครับว่ามันมันเป็นยังไงนะอ่ะของผมตั้งมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่การตั้งค่าแสดงผลขั้นสูงนะครับ อ่าอันนี้อัตราการ frame rate หรือเฮิร์ตหน้าจอนั่นเองนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักในการทำเลยนะฮะอย่างอื่นเลยผมขอปรับไปที่หกสิบเฮิร์ตซ์ให้พวกคุณดูนะอันนี้น่าจะเป็นหน้าจอแบบปกติที่เล่นกันนะฮะ เป็นหน้าจอหกสิบเฮิร์ตซ์อ่ะกดบันทึกนะครับผม ก็จะเปรียบเทียบให้ดูกันอ่ะเมื่อกี้นะครับผมยังใช้คำสั่ง skip ได้ไวอยู่เลยนะแต่ตอนนี้ก็เนี่ยไม่ว่าผมจะเปิดนะครับหรือจะปิด frame skip ก็ไม่ไหวแล้วนะเป็นเพราะว่าเฮิร์ตหน้าจอของผมมันไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่เป็นอ่าร้อยยี่สิบดูก่อนไม่แน่ใจว่าร้อยยี่สิบมันเร็วได้หรือยังนะฮะ อ่ะตั้งค่าในการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ กด ปิด frame skip อ่ะร้อยยี่สิบเฮิร์ตยังไม่เร็ว นะครับเห็นไหมร้อยยี่สิบเฮิร์ตยังไม่เร็วขึ้นนะครับ มาดูต่อกันที่ร้อยของผมมันจะมีร้อยยี่สิบแล้วก็โดยที่ร้อยหกสิบห้าแต่คิดว่าร้อยหกสิบห้าน่าจะทำได้แล้วนะครับ ก็กดบันทึก อ่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เร็วขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันแวบๆแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกดบัฟใหม่ก่อน อ่ะเร็วแล้วนะครับแต่ว่า เหมือนรูปดาวก็จะไม่เหมือนตัวสองร้อยหรือเปล่าอ่ามันไวขึ้นนะแต่เหมือนจะไม่ถึงกับสองร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ แต่ผมว่าแบบนี้มันก็ ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเล่นแบบ สองร้อยเฮิร์ตซ์ก็ได้นะครับจริงๆเล่นหนึ่งร้อยหกสิบก็โอเคเหมือนกัน ไม่ได้แย่อ่ะต่อมาไปที่สองร้อย สองร้อยเฮิร์ตซ์เลย นะครับ เนี่ยมันก็จะวิ่งแบบ ไวกว่าเดิมอีกนิดหน่อยมั้งน่าจะนิดหน่อย แล้วก็เหมือนตัวดาวผมจะ ก็เห็นแวบๆเหมือนเดิม นะครับ อ่าฉะนั้นนี่คือเป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าตัวเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับผมอ่าพอเรามาตั้งเรามาเช็คเรื่องเฮิร์ตหน้าจอก่อนนะครับถ้าอย่างแรกคือคุณจะทำเนี่ยคือเฮิร์ตของคุณเนี่ยต้องเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อกี้ผมปรับหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วมันไม่ได้ต้องเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าถ้าไม่เกินก็คือจบทำไม่ได้ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครเออ frame rate คุณเกินนะครับอัตราเฮิร์ตหน้าจอคุณเกินก็ไปขั้นตอนกันต่อไปนะครับคือการตั้งค่ากราฟิกนะครับผม ตัวนี้นะครับก็คือให้คุณกดเรียกตัวเกมแบบนี้อาจจะผมกดเอาออกก่อนนะครับเรากดเรียกดูอย่างนี้นะครับอันนี้คือไฟล์แล้วก็แล้วของผม ให้เราดึงไฟล์ตัว .exe ตัวนี้นะออกมานะครับ แบบนี้กดตัวเลือกนะครับแล้วก็ไปที่ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วกดบันทึกนะครับอันนี้จะทำให้แบบเกมของคุณดูลื่นขึ้น ต่อมานะครับ อันนี้ต่อมาจะเป็นเรื่องของโปรแกรม การ์ดจอละนะครับซึ่งก็ของใครของมันเนาะของผมก็ใช้ เอ่อ NVIDIA นะครับซึ่ง ไปที่ driver ก่อนเลยคุณอัปเดตการ์ดจอของพวกคุณก่อนเลยของผมก็มีอัปเดตนะแต่ว่ายังไม่ได้กดอัพก็เดี๋ยวจะกดวันนี้แหละนะครับหรือใครตั้งแบบ auto ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมต่อมาก็ไปที่คำว่ากราฟิกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเกมที่คุณดึงขึ้นมานั่นเองถ้าใครไม่มีคุณก็กดเพิ่มโปรแกรมไปได้เลยนะครับผมไปที่ตัวเกมของคุณที่คุณดึงออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ตั้ง ประสิทธิภาพเห็นไหมแนะนำก็ตั้งตั้งไปนะครับแต่ประเด็นหลักๆคือบางคนบอกว่า frame rate เกมผมวิ่งไม่เกินหกสิบเลยครับ นี่เลย นะครับ ซึ่งคุณมากดเปิดตัวนี้ได้เลย อ่ะสมมติคุณบอกว่า frame rate คุณไม่เกินถ้าคุณมีถ้าเฮิร์ตหน้าจอคุณถึง นะครับคุณก็อาจจะสมมติคุณตั้งเฮิร์ตหน้าจอหนึ่งร้อยหกสิบ คุณก็ใส่เกมตรงนี้ไว้หนึ่งร้อยหกสิบได้เลย เอฟ พี เอส ก็จะวิ่งแบบตามนั้นแต่ของผมมันเป็นเอ่อ สองร้อยใช่ไหมของผมตั้งเฮิร์ตสองร้อยผมก็จะใส่ เอฟ พี เอส สองร้อยแล้วก็กดนำไปใช้ได้เลยนะครับแค่นี้ แค่นี้ทั้งหมดขั้นตอนผมมีสามอย่างที่ปรับคือปรับตัวเฮิร์ตนะครับเพิ่มเร่งโปรแกรมแล้วก็มาที่ NVIDIA เพื่อเร่ง เอฟ พี เอส ให้สุดแค่นั้น ก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็เอาไปลองดูแล้วกันผมก็ ทำตามนี้แล้วมันได้ในสามขั้นตอนนี้เลยนะฮะเร็วแบบอย่างนี้เลย ถ้าใครไปลองแล้วไม่ได้ก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วนะครับ อันนี้ผมทำได้แค่นี้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นต่อจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ไงก็ ฝากเอาไปด้วยแล้วกันนะครับ ไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ